สวัสดีครับพี่น้องครับ ทักทายพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ ที่ช่องภูศรีวิไลจะเล่า นะครับหลากหลายเรื่องเล่าครับพี่น้องครับที่เฮาเอามาเล่าสู่พี่สู่น้องเฮาฟัง มีทั้งเรื่อง อ่าน้องธิดาเล่าแน่แล้วก็เรื่องพี่ๆของธิดาเล่าแน่ครับหลายๆคน นะครับอยู่ในบ้านศรีวิไลเฮา <coughs> มื้อนี้ หลักๆเลยก็คือพอผู้สีเว้าถึงเรื่อง บ้านศรีวิไลเราตอนนี้มีใครบ้าง และมีกี่คน นะครับ <coughs> ขออภัยครับพี่น้องครับ <laughs> เราสู่พี่น้องเขาฟังว่าเอ่อ แต่ละคนเขาเป็นมากันอย่างไรนะครับเขามาอยู่กับพ่อผู้แบบใด และบ้านศรีวิไลเฮาตอนนี้เหลืออยู่กี่คนนะครับ ก็มีบางผู้ที่เอาไปแอบอ้างเอาไปเอาไปใช้โดยที่โดยที่เราไม่อนุญาตก็มีนะครับแต่ว่าก็ ด้วยความศรัทธาของเขาก็บ่ว่ากันครับ อ่าไม่ว่ากัน นะครับ ก็คือนะครับเราจะเล่าถึงคนแรกเลยก็แล้วกันนะครับคนที่ เป็นพี่ใหญ่เพื่อนในบ้านศรีวิไลนะครับแต่ว่าบ่ได้ใส่นามสกุลศรีวิไล เพราะว่าพ่อผู้เนี่ยบ่ให้บ่ให้ลืม บ่ให้ลืมครูบาอาจารย์คนเข้าว่าต่อไป นั่นก็คือ อ่า ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทผู้เพิ่นผู้เพิ่นเอ่อ ปล่อยง่ายว่าผู้เพิ่นเป็นผู้ก่อผู้คู่เพิ่นน่ะนะครับเป็นคนก่อคนคนเฮ็ดให้มีมีคนคนนี้ขึ้นมาสินะครับ นะครับนั่นเอาคนแรกเลยก็แล้วกันครับคนแรกจริงๆเลยเนี่ยนะครับที่ มาอยู่กับพ่อผู้นะครับที่เป็น ที่เป็นแบบว่ามาอยู่อีหลีอีหลอตั้งแต่โดนแต่นานอีหลีเลยนั่นนะครับก็คือ วิไลวรรณแสงเพชร นะครับวิไลวรรณแสงเพชรเนี่ย ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยเพิ่นเขามาหาพ่อผู้สิมี เอ่อ แม่แหม่มดารากรเนาะ นะครับแหม่มดารากร น้องธัญญาอาสยามนะครับที่เขามาอยู่น้ำพระบัวผู้ตอนนั้นเด้ นะครับที่เขามาหากันตอนนั้น <coughs> ก็คือของน้องธัญญา อ่าผู้พ่อผู้ก็เขียนเพลงให้เพิ่นตั้งแต่เพิ่นยังน้อยๆพุ่นละครับตั้งแต่อายุ จักปีเนาะเนาะตั้งแต่ข้าวเพลง เอ่อ เอ่ออะไรนะพ่อพ่อหนูอยู่ไหนหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับคิดถึงพ่ออย่างเงี้ย อืมหรือว่าวันนี้พ่ออยู่ไหนหรืออะไรสักอย่างพ่อจำจำบ่ได้เนาะนะครับมันโดนแห้งครับ มันโดนแห้งเลยอ่ะคิดถึงพ่อ อืมอ่ะอย่างประมาณนี้แหละนะครับจื้อบ่ค่อยได้ นะครับสำหรับน้องน้องน้องธัญญาอาสยามสมัยนั้นเพิ่นเป็นน้องกุ๊กกิ๊กเนาะนะครับน้องกุ๊กกิ๊กเพิ่นไปนำ แหม่มดารากรนะครับ ก็คือเราก็ไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่ามันโดนแล้วเนาะอันนั้นเนาะนะครับเขากับบ่บ่พูดถึงเพิ่นเดี๋ยวสิว่าเขาแอบอ้างเพิ่นเนาะนะครับ ก็ไม่พูดถึงกามาพี่แอนอรดีอย่างนี้ครับแอนอรดีก็เอามาอยู่น้ำพ่อผู้กันโอ้ <laughs> เติบโตมานำกันนะครับ พี่แอนนี่พ่อภูจะกับแม่พึ่งนี่จะกรณีพิเศษนั่นก็คือรักมากนะครับ รักจนชนิดที่ว่าเออเวลาเราเราดุเราอะไรไปแล้วเนี่ยต้องบางทีต้องแอบไปเป็นนั่งเสียใจแม่พึ่งเนี่ยแอบร้องไห้ก็มีนะครับ เพราะว่าพี่แอนเนี่ยคือเขาเขาจะเป็นเด็กที่แต่หน่อยเนาะก็ธรรมดาคนก็ค่อนข้างดื้อนะครับ ดื้อในจักหน่อยครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับค่อนข้างดื้ออ่าเวลาที่พ่อผู้แม่พึ่งหายเนี่ยกันแต่ฟังนะพี่แอนเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งตรงต่อเวลาสองจะจดจำคำที่ผู้หลักผู้ใหญ่สอนเขาจะจำจำจนจำเขาฝังในกระดูกดำเลยว่าป่ะบางทีก็ว่าได้เนาะนะครับอ่าจำแบบชนิดที่ว่าจะไม่พลาดอีกแล้วพลาดแค่ครั้งเดียวแล้วครั้งต่อไปจะไม่มีนี่คือแอนอรดีครับแล้วก็เป็นคนตรงต่อเวลาเป็นคนกตัญญูรู้คุณนะครับพูดง่ายๆว่าเอ่อใครจะมองเขายังไงเขาเขาไม่รู้อ่ะใครที่มองยังไงก็บ่รู้เนาะแต่ว่าเท่าที่พ่อผู้เนี่ยครับที่เท่าที่น้องอยู่กับพ่อผู้มาเป็นสิบกว่าปีนี่ครับครับก็บ่บ่บ่เห็นอีหยังที่ที่มันที่มันที่เฮ็ดให้คนสามารถเกลียดชังได้นะครับมีแต่คนฮักนะครับสำหรับน้องแอนเนาะอ่ากะบ่พอสังเขปนะครับเพราะว่านั่นมันก็ผ่านไป <coughs> มันก็ผ่านไปอย่างพลภูตะวันอย่างนี้ครับหรือว่าลายพินชินราชอย่างนี้ครับอืมหรือดวงดีศรีวิไลน้องเรด้าโสภิตาอย่างนี้ครับน้องนุชวิลาวันอย่างนี้ครับก็อยู่น้ำกันนะครับหรือว่าเอ่อโอ้หลายคนครับหลายคนจนจำบ่ได้แล้วครับหลายแห่งนะครับหลายแห่งจนมาตกยุคปัจจุบันนี้นะครับตกมายังยุคปัจจุบันนี้ก็คือเอ่อมีคนแรกเลยนะครับที่แบบว่าอยู่ทนแห้งนะครับอยู่ทนแห้งอยู่ทนจนตั้งแต่น้อยจนจนใหญ่จนเฒ่าละ <laughs> นั่นก็คือหมอลำวิไลวรรณนะครับสมัยก่อนเนี่ยพ่อผู้ที่เอิ้นเพิ่นว่าดาราลำสิงเพราะเพิ่นผู้งามเด้งามขำดำอยู่แต่ว่าผู้งามมาต่อไปก็เขียนการก่อนหล่องก่อนล่ำเขียนนั่นเขียนนี่ให้เนาะนะครับแต่ว่าไม่ให้ใช้นามสกุลศรีวิไลเพราะว่าเพิ่นไปเคยไปเรียนล่ำสิ่งไปเรียนล่ำน้ำพอกอน้ำคู่มาบ่ให้ลบศาสตร์ประมาทคุณเพิ่นให้ใส่นามสกุลแสงเพชรเพิ่นมาอืม ให้ใส่นามสกุลของของพ่อครูแม่ครูเพิ่น นะครับเพื่อรำลึกนึกถึงนะครับแค่ใช้นามสกุลเนี่ยก็ถือว่าการรำลึกนึกถึงแล้วล่ะ ถ้าหากโดดได้อนุญาตนะถ้าไม่ได้อนุญาตก็แสดงว่าเออเจ้าแอบอ้างอืม คุณต้องได้รับอนุญาตเท่านั้นว่าเออเนี่ยนะใช้นามสกุลไปนะอ่าพ่อแม่อนุญาตให้เจ้าใช้ไปเจ้าก็ใช้ไป นะครับประมาณนี้นะครับของวิไลวรรณแสงเพชร ก็คืออยู่น้ำพ่อผู้มานี่เป็นโอ้เนาะ นะครับตั้งแต่บอกง่ายๆว่าตั้งแต่พ่อผู้ออกมาอยู่อีสานครับปีสี่ห้า น้ำท่วมกรุงเทพ จากปีสี่ห้าเป็นต้นมาครับจนฮอดปัจจุบันนี้ ก่อนปีสี่ห้าเพิ่นก็ว่าอยู่นะพี่ดอกแต่ว่าบ่ได้เป็นหลักเป็นแรงบ่ได้เป็นกิจจลักษณะอีหลีนะครับ เออจากปีสี่ห้านี่คือพ่อผู้ออกมาตั้งหลักอยู่อีสานเพิ่นก็ยาวมานำเลยอยู่นำกันมาตลอดนะครับ <coughs> ก็คือวิไลวรรณแสงเพชร แต่ทำไมถึงไม่ให้ใช้นามสกุลศรีวิไลเพราะว่าอย่างที่พ่อผู้บอกว่า เจ้าเนี่ยต้องยกพ่อยกครูไว้ อ่าครูคนแรกเจ้าคือไผ เมื่อเจ้ายังรำลึกนึกถึงเพิ่นเจ้าต้องเอานามสกุลเพิ่นมาโชว์เอามาชูขึ้น นะครับ เอามาชูขึ้นเพื่อเป็นเกียรติและศักดิ์ศรีของของตระกูลนั้นๆของนามสกุลนั้นๆว่าเอออย่างน้อยๆยังมีคนเคารพนับถือยังมีลูกศิษย์ลูกหามีลูกหลานยังยังเว้าถึงพูดถึง นะครับนั่นก็คือนามสกุลแสงเพชร <coughs> คือวิไลวรรณแสงเพชรนะครับ แล้วก็คนที่สองครับพี่น้องครับคนที่สองที่ที่อยู่นำแบบยาวนานเลยเด้ นะครับอยู่แบบยาวนานเลย ชนิดที่ว่าเออไม่ได้เป็นนักร้องตะกี้บ่เป็นนักร้องหรอกครับมักร้องเพลงแต่ว่าบ่ได้เป็น นะครับมักร้องมักล่ำแต่พอผู้บ่อนุญาตให้ร้องเพลง แต่เป็นลูกศิษย์ลูกหาอยู่แบบทนมาก นะครับ นั่นก็คือเคเพชรอนันต์ เออซื้อเพิ่นซื้อเพชรอนันต์เด้ซื้อเหรียญซื้อเค ศรีวิไลเนี่ยยังไม่ให้ใช้นะครับยังไม่ให้ใช้ แต่ด้วยความซื่อสัตย์ความกตัญญูความรู้คุณความมีความมุมานะของเพิ่น นะครับคือเคเนี่ยหมอลำเคเนี่ย จังค่อยมาตกลงปลงใจว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะ ถ้าเจ้ามีความยึดมั่นถือมั่นในครูบาอาจารย์คนนี้เอ้า <coughs> จากนี้เจ้า อยู่ในบ้านศรีวิไล นะครับอยู่ในบ้านศรีวิไล ก็ให้เพิ่นได้ใส่นามสกุลศรีวิไลนะครับ ส่วนคนอื่นเราไม่พูดถึงนะเราไม่พูดถึงเพราะว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้ต้องการที่จะมาอยู่กับเราแบบแบบแบบจริงจังแบบจริงใจอย่างทั้งสิ้นเขามาอยู่เป็นเพียงแค่ทางผ่าน นะครับเราก็จะไม่พูดถึง นะครับคือเอ่ออยู่กับเราแล้วทำลายเราอย่างนี้พอเวลาออกจากเราไปก็ไปพูดถึงเราในทางที่ไม่ดีไปพูดทำลายเราไปทำร้ายเราลับหลังอย่างนี้ครับเข้ากับที่บอกถึงเขา นะครับจะไม่ให้ค่าไม่ให้แสง <coughs> เป็นผู้ใดนั้นพี่น้องก็ตามเอานะครับเป็นใครก็ก็ช่าง แล้วเพื่อนๆก็ตามเอานะครับ เคเพชรอนันต์เนี่ยนะครับเขาจะเป็นจะเป็นคนที่แบบว่า เสมอต้นเสมอปลายนะครับเท่าที่ผ่านมานะ นะครับเท่าที่ผ่านมาบ่ได้พูดถึงวันนี้ต่อไป แต่พูดถึงจากวันนี้กลับลงไป นะครับเขาสีเสมอต้นเสมอปลายเขาสีเคารพมากเลยนะครับถ้าพูดถึงพ่อภูเนี่ยเขาสีหยานแห้งเคารพแห้ง ว่าต่อไป แนะนำให้ทำอะไรเขาทำทำทุกอย่าง นะครับจนมาพ่อภูคนนี้มีความเชื่อมั่นว่าอ๋อเขาจริงจังกับเรานะเขาจริงใจกับเรา ถึงให้ใช้นามสกุลศรีวิไลถามว่านามสกุลศรีวิไลมันวิเศษเหรอถึงถึงต้องถึงต้องมีการทดสอบถึงต้องมีการแบบว่าต้องผู้ใดอยากใส่ก็ต้องขออนุญาตต้องอิหยังจังสินะครับ มันบ่ได้วิเศษดอก แต่มันหมายถึงความจริงใจ <coughs> ก็เหมือนกับคนคนหนึ่งอะครับที่เขาจะเดินเข้ามาอยู่กับเรา เขามาขอใช้นามสกุลเรามาขอใช้บ้านเรามาขอใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของเราและเอาไปทำความเลวไปทำความชั่ว ยอมไหมฮะ มีใครยอมไหม นะครับเพราะผู้คิดว่าคงสิบ่มีคนยอม นะครับมีนั้นเนี่ยคนที่อยู่ไกลๆคนที่อยู่แบบอืมเขาบอกว่าเขาเคารพเรานะเขาอยากจะมาไหว้เราเป็นครูบาอาจารย์อยากจะมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์อันนั้นคุณไม่ต้องพูดครับ คุณต้องแสดงตัวให้เป็นเหมือนเหมือนเคเพชรอนันต์ เคเพชรอนันต์นี่บ่บอก นะครับพูดแค่ครั้งเดียวเคเพชรอนันต์เนี่ยเขาบอกว่าอาจารย์ครับผมขอเป็นลูกศิษย์ เราก็ไม่ได้ว่าเราก็ไม่ได้ห้ามเพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกว่าคุณต้องมาเป็นลูกศิษย์ผมนะ ผมต้องเป็นอาจารย์คุณนะบ่มีสิทธิ์ครับ คนอย่างคนอย่างที่คนเอื้อนว่าอาจารย์เนี่ยครับอย่างเช่นพ่อภูเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเลือกว่าคุณต้องมาเป็นลูกศิษย์ฉันนะคนนั้นต้องมาเป็นคนนี้ต้องมาเป็นไม่มีครับแต่คนที่เป็นลูกศิษย์เนี่ยเขาสามารถที่จะเลือกได้ว่าเขาจะเรียกใครเป็นอาจารย์ อ่าเหมือนอย่างที่คนที่เขาหนีจากพ่อภูไปแล้วเนี่ยนะครับ คนที่เขาเดินจากไปเนี่ย เขาไม่ได้เขาไม่ได้มีความความคิดว่าเขาจะเรียกเราว่าอาจารย์ แต่เขาเพียงแค่ว่าเขาอยากจะใช้นามสกุลเราเพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าเพื่อที่จะไป เป็นสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งว่าต่อไปพอเขาเริ่มมีชื่อเสียงเขาก็หนีจากเราไป นะครับคนแล้วคนเล่าคนแล้วคนเล่า ถามว่าเสียใจไหมไม่ครับไม่เสียใจเราดีใจซะอีกที่เขาเออไปไปเถอะ เพราะเราก็ดูแล้วว่าเขาไม่จริงใจกับเราหรอกแต่เราด้วยคำว่าครูเนาะนะครับคำว่าครู เราในคำว่าครูในที่นี้เนี่ยเราไม่ได้เป็นครูเราไม่ได้เป็นครูของใครแต่หัวใจของเรามันคือครู เนี่ยครูมันอยู่ในหัวใจครับเราไม่ได้มีตำแหน่งไม่ได้มีหน้าที่ไม่ได้ยกตัวเองขึ้นไม่ได้อะไรต่างๆนานาครับแต่เรามีคำว่าครูอยู่ในหัวใจก็คือให้โอกาสทุกคน นะครับ ให้โอกาสทุกคนอ่าเจ้ามา มาอยู่นำกินกับแม่ใหญ่รุ่นพ่อใหญ่หวังหนึ่งเขาล้างถ้วย สู่กินสู่มื้อเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่กินสู่มื้อ นะครับ แต่สุดท้ายพอเขาเดินจากไปเขาก็ กลับมาทำร้ายมาทำลาย นะครับ อันนี้คิดว่าหลายๆคนคงไม่ยอมเนาะ นะครับ คงบ่ยอมที่สิให้คนแบบนั้นกลับเข้ามานะครับ นี่คือพ่อผู้พูดถึงความจริงใจและจริงจังของคนแต่ละคนที่สิเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ก่อนไม่เคยคัดกรองนะไม่เคยคัด อ่ะใครอยากจะมาก็เราด้วยความเราเป็นครูเราก็ให้โอกาสทุกคน อย่างที่บอกครับว่าเป็นครูก็คือครูในใจนี่แหละครับบ่แม่นจบมาตั้งแต่ฟ้าแต่ดินอย่างเสียดอกครับบ่ได้เก่งมาแต่ฟ้าบ่ได้เก่งมาแต่ดินเสียดอก กับประสบการณ์ซื่อๆนะฮะแต่ว่าอยู่ในใจเรามันมันมีคำว่าครูติดอยู่ในใจก็คืออยากจะสอนลูกศิษย์อยากจะให้ความรู้แก่คนนั้นคนนี้นะครับ ประมาณอย่างนั้น เนาะ นะครับนั่นคือพูดถึงเคเพชรอนันต์ นะครับเขาจะเสมอต้นเสมอปลายมาเป็นสิบสิบปีเขาอยู่กับเรา มาเลาะบริเวณใกล้เคียงแวะ แม่นสิอยู่มาฮอดขอนแก่นมาฮอดโคราชมาฮอดอุบลมาฮอดไสกระสางเขาสิแวะเข้ามาสารคาม แวะมาเพื่อที่จะมาไหว้ นะครับมาแค่มาสวัสดีซื่อๆนะครับคนที่เราคนที่เรามองอ๋อ เราก็ดีใจครับมองใจอ๋อแสดงว่าเขามีความจริงใจ ไม่ใช่ว่าอยากให้เข้ามาเพราะอยากได้ของฝากนะไม่ใช่ครับ ตรงนั้นไม่มีไม่มีในในอุดมคตินะครับถ้าถ้าเขาอยากได้ของฝากเราจะไปเอาของเขาทำไมเขาแค่แค่เขาจะกินแต่วันๆเขาก็ยังไม่มีเลย อืม เฮามีหน้าเฮ็ดกินอยู่เฮาเฮ็ดหน้ากินเขาแม่นบ่ล่ะครับอืมนี่คือเคเพชรอนันต์นะครับเขาจะเสมอต้นเสมอปลายแบบนี้ นะครับ และหลังจากนั้นครับก็จะอ่าคือหลักๆเนี่ยนะครับกับแดงแกงละวา แดงแกงละวาเนี่ยนะครับเดิมทีเนี่ย เพิ่นซื้อเอ่อ อ่าอย่างก็ล่ะ นามสกุลขวัญดารา <coughs> แต่แดงแกงละวาศรีวิไลเนี่ยเขาไปขอครูบาอาจารย์ ไปขอครูบาอาจารย์ อืมไปขอครูบาอาจารย์เพิ่นไปขออนุญาต ซึ่งครูบาอาจารย์เพิ่นก็บ่อยู่แล้ว นะครับ ก็จังค่อยมาใส่นามสกุลศรีวิไลแดงแกงละวาก็หลายปีนะครับบ่แม่นมามาปีสองปีได้ นะครับหลายปีครับเกือบเท่ากับเคเพชรอนันต์ แต่พอผู้บ่บ่แม่นว่าตกปากรับคำไงเพราะมันเข็ดไง มันเจ็บมากมันเจ็บที่โดนหักหลังโดนแทงโดนทิ่มโดนแทงโดนทำร้ายโดนทำลายมันเจ็บก็เลยเข็ด นะครับ เข็ด อ่าจนว่าเอ่อบอกง่ายๆว่าจนจนเรายอมรับได้ก็อ่ะเพลงแรกก็เป็นเพลงถนนสายแนนไป อืม ก็จัดให้ ก็ถึงมาใส่ศรีวิไลครับด้วยความที่แบบว่าเขาเป็นความคนซื่อตรงเขาอยู่ต่างประเทศก็จริง แต่เขาจะโทรเล่นโทรถามไปไหนมาไหนเขาจะช่วยโทรหาโทรเคลียร์ที่เขาเคลียร์ตรงไหนได้เขาก็จะเคลียร์ตรงไหนได้ที่เขาเขาแค่เขารู้ว่าเออจะไปตรงนั้นตรงนี้นะที่เขารู้จักเพื่อนๆเขาก็จะโทรบอกเพื่อนมา take care นั่นคือแดงแกงละวา นะครับด้วยความเสมอต้นเสมอปลายของเขานะครับแต่ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นแดงศรีวิไล นะครับเปลี่ยนคำเดียวเลย ต่อจากนี้จะเหลือแค่แดงศรีวิไล นะครับสีบ่มีแดงแกงละวาเพราะว่าเราจะย้อนรัดตัดตอนเอามาแบบให้มันใกล้ที่สุดนะครับใกล้ชิดกับกับพี่น้องบ้านศรีวิไลที่สุด นะครับนั่นก็คือแดงศรีวิไลเลย นะครับหลังจากนั้นมาก็จะเป็นน้องปรารถนานะครับซึ่งน้องปรารถนาเนี่ยก็คืออยู่น้ำผู้บาผู้กับกับสามสี่ปีแล้วล่ะแต่ว่า ให้ไปรับใช้หรือว่าให้ไปทำหน้าที่อยู่อีกบ้านหลังหนึ่งนั่นก็คือโพโลมิวสิก แต่ก็อยู่ภายใต้การดูแลของพ่อผู้คือเก่า นะครับโพโลมิวสิกเป็นค่ายพี่ค่ายน้องกันหักแพงกัน นะครับ คือน้องปรารถนาศรีวิไลซึ่งพี่น้องปัจจุบันนี้พี่น้องก็คงรู้จักดีเนาะ นะครับรู้จักกันดีแบบว่า เอ่อน้องปราดเนี่ยจะเป็นทั้งอินฟูเป็นทั้งนักร้องศิลปินด้วยนะครับตอนนี้มาอยู่ศรีวิไลเต็มตัว นะครับมาอยู่ศรีวิไลเต็มตัวคือจะทำงานต่อจากนี้คือทำงานที่ศรีวิไลเต็มตัวเลย นะครับก็คือน้องปรารถนา ส่วนน้องไอซ์บัดทีนี้ครับพี่น้องครับส่วนน้องไอซ์เนี่ยน้องไอซ์ศรีวิไลเนี่ยก็คือเป็นลูกสาวของมู อืม เป็นลูกสาวของเพื่อนรุ่นน้องนะครับก็คือท่านคณิสร ท่านคณิสร คำโสภา เจเตือนเนาะ ซึ่งเป็นเจ้าของห้องน้ำก้อนที่ใหญ่ที่สุดอยู่ที่เมืองสวรรณเขตเออที่เมืองเซโนครับที่เมืองเซโน นะครับเป็นเจ้าของห้องน้ำก้อนอยู่พุ่นนะครับเพิ่นโดยความมาลูกสาวเพิ่นหักร้องเพลงเพิ่นก็มีค่ายเพลงของเพิ่นอยู่ดอกนะครับแต่ว่าเพิ่นเอามาฝากไว้ที่บ้านศรีวิไลก็ด้วยความหักแพงอาโอเค นะครับ เพราะว่าคบกันมาเนี่ยโอ้บ่แม่นธรรมดาเด้ครับกับท่านคณิสรเนี่ยนะครับว่าที่ท่านสสเนี่ย อ่าไม่ใช่ว่าเราคบกันมาแค่ปีสองปีนะครับเป็นยี่สิบปีนะครับอยู่ด้วยกันมาทั้งท่านคณิสรท่าน เตือนนะครับ อืมอยู่น้ำกันมา ก็เลยต้องรับเอาน้องไอซ์มาเป็นลูกสาวอีกคนหนึ่งส่วนลูกสาวคนสุดท้องครับคน ลูกสาวคนสุดท้องก็คือน้องธิดาลาวศรีวิไล นะครับพี่น้องก็คงสิฮู้ดีละผู้บ่าวผู้พอผู้อธิบายให้ฟังเบิดแล้วเฮาบ่ต้องเฝ้าเว้าย้ำเนาะนะครับว่าเขามาในฐานะอะไรเขาไม่ได้มาแค่เป็นนักร้องเป็นศิลปินแต่เขาอยู่กับเราคือลูกลูกจริงๆครับลูกบุญธรรม นะครับ คนอื่นกับลูกว่าก็ลูกคือกันครับ แต่ว่าเขาอยู่ในฐานะนักร้องด้วยนะครับ อยู่ในฐานะนักร้องนำก็คือเป็นลูกเป็นลูกบ้านนะครับ ไม่ใช่ลูกบุญธรรมเหมือนน้องธิดาลาวศรีวิไลถามว่ารักไหมรักทุกคนเท่ากันหมดเลยนะครับ เพียงแค่ว่ามันที่มีพิเศษแค่คำว่าลูกบุญธรรมเท่านั้นเองนะครับน้องธิดาลาวที่พิเศษก็หมู่ก็แค่คำว่าลูกบุญธรรมแต่คนอื่นก็ลูกนะนะครับ ลูกทุกคนเลยนะครับเป็นลูกทุกคนรักเท่ากันหมด ทุกคนไม่มีคำว่าคนนั้นลูกบุญธรรมก็จะฮักหลายกว่า คนนี้ลูกธรรมดาคอยฮักน้อยกว่าไม่ใช่ครับรักเท่ากันหมดเลยนะครับมิฉะนั้นเนี่ยนอกเหนือจากนั้นนะครับ นอกเหนือจากนั้นต่อให้เคยมาอยู่ที่นี่หรือต่อมาที่ไหนก็ไม่ใช่นะครับ เรามีอยู่กันแค่นี้นะครับ ตอนนี้นะณปัจจุบันนี้เรามีกันอยู่เท่านี้นะครับ คนที่คอย support กำลังใจ คนที่เดินตามเราแบบไม่มีไม่มีอย่างอื่นแอบแฝงนะครับ มีเท่านี้จริงๆนะครับ มีเท่านี้จริงๆ โดยเฉพาะสามสาวครับ น้องปราดน้องไอซ์น้องธิดา เขาไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้น เขาอยู่กับเรา เพราะเขารักเรา เพราะเขาศรัทธาเรา เพราะเขาอยากจะอยู่กับเราอ่าแต่ถามว่าเมื่อเวลาเขาได้มาพ่อภูเคยแบ่งเคยอะไรเขาไม่ถามเลยครับ ถามได้ทุกคนพ่อภูไม่เคยแบ่งรายได้ของใครทั้งสิ้นครับพ่อภูทำเพราะพ่อภูรักทุกคน อยากจะให้โอกาสทุกคนเท่านั้นเอง สิ่งที่พ่อภูอยากได้คือหนึ่งคุณต้องมีความตั้งใจ มีความกระตือรือร้น มีความที่จะสร้างตัวเองให้ให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆ และสองซื่อสัตย์หน่อยนะครับ ซื่อสัตย์กับพ่อภูกับแม่พึ่งหน่อย เท่านั้นแหละครับ มีแค่สองข้อ ข้อที่สามก็คืออยากจะเห็นลูกๆประสบผลสำเร็จเท่านั้นแหละครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่านี้เนาะนะครับเอานี่คือลูกบ้านศรีวิไลณปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนอื่นๆนั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะเราไม่ได้ดูแลเขา และเขาไม่ได้อยู่ภายใต้การดูแลของเราแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีกันอยู่เท่านี้นะครับ มีกันอยู่เท่านี้อีหลีณตอนนี้ณปัจจุบันนี้เนาะนะครับเอาเป่าสู้พี่สู้น้องเขาฟังซ้ำนี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอย่างไร ภูศรีวิไลจะเล่าจะมาเล่าสู่ฟังอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับคลิปนี้สวัสดีครับ